เฮ้ย เอ็งเป็นใคร
ครับ สวัสดีครับ
เอ็งเป็นใคร
อ๋อผมเป็นคนแถวหมู่บ้านนี่ครับท่านเป็นใครเหรอ
ข้าเป็นคนสยาม
ทำไมท่านดูคุ้นๆจังเหมือนที่เพื่อนผมบอกเลยอะ
เพื่อนเองชื่ออะไร
ชื่อชื่อว่าแดงครับแดง
มีคนชื่อชัยไหม
ใช่เหรอลุงชัยไหม
กลับเมือง ข้าอยากจะวานเจ้า หน่อยได้ไหม
ทำอะไรเหรอครับ
ให้เจ้าเนี่ยช่วยตามหาพระ
พระ เออพระ แล้วยังไงครับสมมติถ้าตามพระมาแล้วอะ
ตามหาข้าที่นี่แหละ
อ๋อท่านจะรออยู่แถวแถวนี้ใช่ไหม
ไม่ข้าก็ออกจากตามหาพระด้วย
อ๋อตามหาพระด้วย
พอสองคนนั้นก็ช่วยข้าตามหา
อืมเดี๋ยวผมช่วยแรงหนึ่งก็ได้ สวัสดีครับผมตั้ม TUM ครับทุกคน ซึ่งวันนี้ทุกคนผมก็เข้ามาอยู่ในป่านะแล้วก็วันนี้ทุกคน ผมก็จะไปดู นักรบโบราณนะทุกคนนักรบโบราณนะที่แดงได้เจอนะทุกคนเราก็วันนี้ ผมก็เข้ามาอยู่ใกล้ทางเข้าแล้วแหละ ไม่รู้ว่า แดงบอกที่ผมมาแล้วนะว่าอยู่จุดนี้จุดนี้ผมก็จะเดินไปดูทุกคนตอนนี้ผมก็มาถึงทางเข้าแล้วนะก็แต่ระหว่างทางเข้าใช่ไหมมันจะมีรอยขุด น่าจะเป็นขุดเห็ดของคนแหละทุกคน แล้วก็ที่แดงบอกใช่มันอยู่ในหุบทุกคนในร่องห้วยนะไม่รู้ว่าจริงไหมแต่ผมจะลองเดินหาดูนะทุกคนแล้วก็วันนี้ผมมาเป็นช่วงประมาณสี่โมงกว่าแล้วทุกคนเย็นแล้วด้วยไม่รู้ว่าวันเนี้ย เราจะเจอเขาไหม ถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่นะทุกคนโอเคครับก่อนจะเข้ามารับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนไปรับชมคลิปกันนี่เลยนะทุกคนผมก็ มาแถวนี้บ่อยอยู่ผมก็รู้ว่า หุบนี้มันอยู่บริเวณไหนบ้างนะเราจะลองตามดูนี่ก็เป็นหุบหนึ่ง แล้วก็ด้านหน้านู่นก็มีนะ นี่ก็เย็นแล้วด้วยนะดูพระอาทิตย์ ไปทางนี้นะ ยุงที่นี่คือเยอะมากๆเลยนะทุกคนผมบอกได้เลย ยากันยุงนี่เอาไม่อยู่นะแล้วก็มีแมลงด้วย แมลงที่แบบ มันชอบตอมหน้านะเข้าตาเข้าจมูก เยอะจัดๆเลยแหละ นี่หุบแรกนะ นี่ทุกคนน้ำมาจากไหนวะ มีน้ำด้วยเหรอที่นี่ ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะ ดูดิ นี่มันไม่มีน้ำต่อมาเลยนะดูได้เลย มันจะผุดมาจากใต้ดินนะ โอ้นี่ไงตรงนี้เลย นี่น้ำมาจากตรงนี้เลยนะทุกคนเห็นไหม เห็นไหมน้ำไหลตรงนี้นะ มาจากก้อนนี้แหละโอ้นี่ไงนี่ไง น้ำน่าจะมาจากใต้ดินนะน้ำบาดาลหรือเปล่า ก็อาจจะเป็นไปได้นะ น้ำจากบนเขาแต่ไหลมาใต้ดินเนี่ย นี่ยาวเลย แต่มันก็มีรอยคนเดินอยู่นะ แมงมุมแมงมุม เดี๋ยวผมนึกก่อนนะ มัน ผมจำไม่ค่อยได้ด้วย แต่แดงบอกผมแล้วว่าอยู่ใกล้ๆหุบนี่แหละ ลองเข้าไปทักทายคุยกับเขาดูนะ ดูน้ำเต็มเลยทุกคนนี่ นี่มันมีเส้นหนึ่งหรือเปล่า นี่นะตรงนี้มีเส้นหนึ่ง น้ำเพียบเลย มันมาจากใต้ดินตรงนี้เลยนะ จุดนี้เลยจุดที่มา ตรงนั้นรูปูเหรอ เหมือนมันมีรูปูด้วยนะ ปูภูเขา แป๊บนึงนะดูทางขึ้นก่อน อืมทุกคนเนี่ย มันมีอะไรวะเนี่ย เหมือนของเล่นเลยรถเหรอ อยู่ในป่านะ สงสัยจะมีเด็กมาแถวๆนี้แน่เลย ของเล่นนะเนี่ย นี่ก็คือในป่าเลยนะ แป๊บนึง ตามทางนี้ไปก่อน อืม ตรงนี้มีน้ำอีกสายหนึ่งนะ จะรู้ มันเป็นทางเลยดูดิ แมลงเยอะจังวะ แมลงโคตรเยอะเลยทุกคน มันมีหุบ หุบแล้วก็ เดี๋ยวลอง ขึ้นไปทางนี้ดู ไม่รู้ใช่แถวนี้ไหม ค่อนข้างรกเลยนะที่นี่ ก็ยุงกับแมลงนี่ เพียบ แสงเต็มๆเลยนะพี่ ต้องหาหุบให้ดีๆอ่ะ ผมก็ไม่รู้นะว่าหุบไหนแถวนี้ก็หุบมีเยอะด้วยด้านหน้านู่นก็มีนะที่ผมกำลังจะไปเนี่ย แต่ทางรกว่ะ ขอให้เจอแล้วกันแหละถ้า นี่ก็สี่โมงใช่ไหมถ้าห้าโมงกว่าแล้วผมยังไม่เจอผมจะ รีบเดินทางกลับดีกว่า ค่อยมาหาวันพรุ่งนี้ต่อ จะลองเดินหาดูนะ หวังว่าจะเจอ ขอให้เจอแล้วกันนะ เดี๋ยวไปหุบต่อไปเลยทุกคน งั้นเดี๋ยว ไปเจอกันด้านหน้าดีกว่าทุกคนเดี๋ยวผมจะ รีบเดินทางไปที่หุบที่ผมกำลังจะไปนะ น่าจะอยู่ไม่ไกลจากนี้หรอก ไปกันแล้วทุกคนผมก็จะไปอีกหุบหนึ่งทีนี้มันก็ต้องผ่านเส้นทางเส้นนี้นะ ก็เดินมา ผมผ่านมาสองสามหุบแล้วนะทุกคนยังไม่เจอเลยอะ ไม่รู้ว่าท่านไปอยู่ที่ไหนนะ แล้วก็ไม่รู้ว่า แดงได้บอกที่ผมถูกหรือเปล่า ต้องดูก่อนนะทุกคนนะ ต้องหาตามหุบไป หวังว่าจะเจอนะ ถ้าเจอก็ดี ถ้าไม่เจอแล้วก็กลับเพราะตอนนี้ก็ใกล้จะห้าโมงแล้วด้วยทุกคน ห้าโมงนี่คือ จบอยู่นะต้องกลับบ้านแล้วอะ
เฮ้ย เอ็งเป็นใคร
ครับ สวัสดีครับ
เอ็งเป็นใคร
อ๋อผมเป็นคนแถวหมู่บ้านนี่ครับท่านเป็นใครเหรอ
ข้าเป็นคนสยาม
ทำไมท่านดูคุ้นๆจังเหมือนที่เพื่อนผมบอกเลยอะ
เพื่อนเองชื่ออะไร
ชื่อชื่อว่าแดงครับแดง
มีคนชื่อชัยไหม
ใช่เหรอลุงชัยไหม
ใช่
อ๋อถ้าลุงชัยผมก็รู้จักครับทำไมท่านรู้จักเหรอ
ใช่
อ๋อแล้วท่านมาทำอะไรเนี่ย
พวกสองคนนั้นคอยช่วยเหลือข้าอยู่
อ๋อท่านใช่คนที่อะไรนะ ท่านเป็นนักรบป่ะเนี่ย
ใช่
อ๋อผมว่าใช่แน่เลยทุกคน
เมื่อกี้
นี่นะ เมื่อกี้
พวกเลสก็เอานี่มาให้ข้า
อ๋อมีมีนั่นน่ะเหรอครับ
ใช่ เขาบอกว่าให้ข้าป้องกันตัว
อ๋อ ครับครับ แล้ว
ว่าแต่ แล้วเจ้ามาทำอะไรที่นี่อ่ะ
ผมก็น่าจะมาหาท่านนะที่แดงบอกก็คือเลสนี่แหละ บอกว่ามาจะมาคุยดู ไม่คิดว่าจะเจอนะทุกคน เขามารอตรงนี้เลย
คือ ข้าเนี่ย ต้องการกลับเมือง ข้าอยากจะวานเจ้า หน่อยได้ไหม
ทำอะไรเราครับ
ให้เจ้าเนี่ยช่วยตามหาพระ
พระ เอ่อพระพระเป็นยังไงพระพุทธรูปหรือว่าเป็น พระสงฆ์อะไรอย่างเงี้ย
พระสงฆ์
อ๋อเป็นเป็นคนใช่ไหมครับแบบเป็นพระอ๋อ
ใช่
แล้วยังไงครับสมมติถ้าตามพระมาแล้วอะ
ตามหาข้าที่นี่แหละ
อ๋อท่านจะรออยู่แถวแถวนี้ใช่ไหม
ไม่ข้าก็ออกจากตามหาพระด้วย
อ๋อตามหาพระด้วย
เพราะสองคนนั้นก็ช่วยข้าตามหา
อืมเดี๋ยวผมช่วยแรงหนึ่งก็ได้ ถ้าเจอนะ
ขอบใจเจ้าด้วย
แล้วท่านมาจากเมืองไหนเหรอผมอยากรู้อ่ะ
ข้าเหรอ
ใช่ครับ
ข้าเนี่ย มาจากสยาม
สยาม
ข้าต้องการจะไปตีเมืองยะไข่ เพราะว่ายะไข่เนี่ย ไปตีเมืองข้า ไปเผาเมืองข้า ข้าเลย ต้องกลับไปตีเมืองคืน
อ๋อ
บนทรัพย์สมบัติเราไป มันเผาเมืองพวกเรา
แล้วแล้วท่านจะกลับยังไงต้องให้พระมาช่วยใช่ไหมครับ
เห็นคนชื่อชัยบอกว่า พระน่าจะช่วยได้นะ
อืมพระใช่ไหม เฮ้ยถ้าช่วยได้ก็ดีดีแล้วมันมีเวลาแบบกำหนดไหมว่าเราต้องกลับไปประมาณภายในกี่วันไหมอ่ะท่าน
ข้าไม่แน่ใจ
อ๋อคือคือคือต้องรีบเร่งหน่อยใช่ไหม
ใช่ ข้าก็ตามหา มาพักใหญ่แล้วตอนนี้ก็ยังไม่เจอเลย ไม่เจอวีแววเลย
แต่มันน้อยนะท่านเพราะว่า เดี๋ยวนี้คือพระไม่ค่อยธุดงค์กันด้วย
ใช่
มันถ้ามีก็คือต้องไปที่วัดอะถ้าที่วัดอะมีแน่นอนแต่ไม่รู้เขาจะมาไหมในป่าแบบเนี้ย แต่ถ้าพระธุดงค์นี่คือมันต้องรอพวกเข้าพรรษาหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็ไม่แน่ใจ
ในสมัยของข้าเนี่ย พระเนี่ย ไม่อยู่วัดเลยนะ
ทำไมอะท่าน
ออกเดินธุดงค์กันหมดเลย
อ๋อ
พระในสมัยของข้าเนี่ย แข็งแกร่ง
ใช่ไหม
มีอาคมเป็นคนดี ข้าเนี่ยนับถือพระมากๆเลย แต่ว่า
อ๋อ
ข้าเนี่ย ไปเหยียบโดน แปดทิศอะไรสักอย่างหนึ่งของพระ ข้าเลยหลงมาอยู่ในยุคไหนก็ไม่รู้
ทิศ อ๋อก็
ซึ่ง
อ่ะ
เป็นจังหวะที่ข้ากำลังรบกับเพื่อนข้าอยู่
ครับ
ข้าไม่รู้ว่าเพื่อนข้าจะเป็นตายร้ายดียังไง ข้าจึงต้องรีบตามหาพระเพื่อจะได้กลับ ไปช่วยรบ เพื่อนข้า
อืม
ข้ามีเหตุผลของข้า
ตามหาพระ
ข้าไม่อยาก มีชื่อว่า คนหนีทัพ
อ๋อ แล้วท่านหลุดมาในเมืองแบบนี้นี่ประมาณกี่วันแล้วอะครับ
ก็สี่วันแล้วนะ
สี่วันแล้วใช่ไหมโอ้สี่วันนี้
ข้าตามหาอาหารในป่านี้ ป่านี้ใหญ่มาก
ใช่ไหมครับ
ข้าตามหาอาหารพอประทังชีวิตได้อยู่
ครับครับ ก็อาจจะมีนะ แล้วเมื่อกี้ท่านกำลังเดินไปไหนเหรอ
แต่ข้า ข้ากำลังเดินตามหาพระนี่แหละ
โอ้
ข้าเดินไปทางนู้นมาแล้ว
โอ้ตรงนี้มันมี
นี่ก็ไปมาแล้ว
สี่แยกเลยนะ
ใช่
แล้วท่านได้ไปทางที่ผมมายังเนี่ย
ทางนี้ข้ายังไม่เคยไป
อ๋อแต่มาจากทางนู้นใช่ไหมท่านอ่ะ
ใช่
อืม
ข้าก็ เดินทะลุปูโป่งแล้วนะ ข้ารู้สึกป่านี้
ใช่ไหม
ข้าต้องรีบตามหาพระให้โดยเร็ว
แต่พระนี่คือหายากเหมือนกันนะท่าน
ใช่ ป่าไม่ใช่เล็กๆ
ในป่าแบบนี้คือ ยากมากๆเลยแหละ
แต่ข้าคุยไว้ว่า ถ้าสุดท้ายแล้ว ข้าไม่ได้กลับเมืองจริงๆ ข้าก็คงต้องอยู่ที่นี่ละ
อืม
ชีวิตของข้าเนี่ย
ก็
ถวายให้แผ่นดิน
ครับ
แต่ว่าข้ามาเจอเหตุการณ์แบบนี้ เห็นที คงจะต้อง ถวายแผ่นดินเหมือนกันละ
ครับ ก็พูดถึงสมมติใช่ไหม ถ้าท่านกลับเข้าเมืองเมืองที่ท่านอยู่ไม่ได้ใช่ป่ะ เมืองนี้ก็ท่านก็ใช้ชีวิตได้อยู่นะมันก็เหมือนทั่วๆไปนี่แหละมนุษย์เราเนี่ยแหละท่าน
ข้าพอรู้อยู่นะ
แต่มันจะแปลก แปลกไปหน่อยกว่าเมืองของท่านหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะว่าที่นี่ก็ ผมอธิบายไม่ค่อยถูกอะ แต่คงจะไม่เหมือน
เมื่อสองวันก่อนนะ
อะไรนะครับ
เมื่อสองวันก่อน ยามดึก
ครับ
ข้าเจอแสงสว่างสีขาว สองอย่าง สองดวง เดินอยู่ในป่า
เดินใช่ไหม
ใช่ เป็นแสงสีขาวส่องตามทาง ข้าก็ไม่แน่ใจว่า ใช่มนุษย์ไหม
มันคงเป็นมนุษย์ท่าน น่าจะเป็นมนุษย์เราเนี่ยแหละแต่แค่ มันมีเขาเรียกว่าไฟฉายอะท่านรู้จักไหม
ข้าไม่รู้จักสิ
ไฟฉายก็คือมันเป็นอุปกรณ์ที่แบบว่าใช้เดิน ใช้แบบส่องส่องทางก็คือแบบว่าเพิ่มความเพิ่มแสงสว่างนะในการเดินทางที่มืดอ่ะ ผมว่าดีเลยแหละท่านก็ควรจะรู้จักไอ้ของพวกนี้
ข้า ไม่มีหรอก อยู่ของข้ามีแต่คบเพลิงเท่านั้นแหละ ช่วยข้าได้อย่างเดียว
อ๋อ
กองไฟ
แต่ไอ้ไฟฉายไอ้ไฟแสงขาวๆที่ท่านเจอใช่ไหมมันจะใช้ได้นานหรือว่าอยู่ได้นานกว่าคบเพลิงของท่านอีกนะเพราะว่ามันเป็นไฟฉายที่เขาใช้ไฟฟ้าชาร์จใช่ไหมมันก็จะใช้ได้สิบ สิบเก้าหรือสิบชั่วโมงเนี่ย ที่ผมเคยใช้นะไฟฉาย
ข้าเองก็ไม่เคยได้สัมผัส เกี่ยวกับสิ่งของพวกนั้นหรอกนะ แต่ว่าเลสเนี่ย
อ๋อครับ
ได้เอามาให้ข้าดูข้า มองแล้วไอ้เขียวๆนั่นมัน คืออะไรก็ไม่รู้ข้าก็ไม่เข้าใจ แล้วก็ มันเหมือน สีลูกเล็กๆอ่ะ ประมาณเนี่ยประมาณนี้เองนะ
อ่า
เวลากดไปปุ๊บมันก็มีไฟ ไฟขึ้นมาข้าก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ไฟ คงจะเป็นไฟแช็กแน่เลย นี่เดี๋ยวผมให้ท่านดูนะมันใช้แบบนี้ไหม เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะ
เหมือนเวทมนต์เลยนะอยู่ๆก็แบบว่า มีไฟขึ้นมาข้าเองก็แบบตกใจเหมือนกันทำไม
มันคงจะเป็นแบบนี้แน่เดี๋ยวผมดูในกระเป๋าผมแป๊บหนึ่งนะ นี่หรือเปล่าท่านเนี่ยแบบนี้ไหม เนี่ยที่มันจะมีไฟขึ้นมาแบบนี้ป่ะ
นี่แหละแบบนี้เลย ใช่
อ๋อนี่แหละเนี่ยเขาเรียกว่าไฟแช็กท่าน
แบบนี้เลยข้าโดนแบบนี้เลย
ใช่ไหม
ใช่
นั่นแหละมันเป็นของที่แบบว่าในเมืองเนี่ยมีนะท่าน มันสะดวกเลยแหละการใช้ชีวิตในป่าก็พกพาได้สบายพกไฟฉายด้วย
ข้าเองก็ไม่แน่ใจว่าข้าใช้เป็นหรือเปล่าแต่ว่า ก็พยายามจะใช้อยู่นะ
มันใช้ได้ง่ายท่านมันแค่ใช้นิ้ว นิ้วโป้งของเรานะกด ก็น่าจะใช้ได้ แล้วท่านจะไปไหนต่อไหมเนี่ยเดี๋ยวผมจะ กลับแล้วอะเดี๋ยวพรุ่งนี้หรือว่า ระหว่างทางกลับผมจะช่วยท่านตามหาพระแล้วกันโอเคไหม
ข้าคงน่าจะขึ้นทางนี้นะเพราะว่าทางนี้ข้ายังไม่ได้ไป
อ๋อ ก็คือมันมีสี่แยกนะทุกคนสี่แยกเลยอะ
คงจะไปตามหาพระก่อน ก่อนเย็นนะ
ทางนี้เขาก็ยังไม่ได้ไปกัน
อ่าปุ๊บข้าก็จะพักนะ
อ๋อครับครับแล้วท่านเอาไฟแช็กไหม ไอ
ไม่เป็นไร
ทำไมอ่ะ
แดงให้ข้ามาแล้ว
อ๋อ
แดงบอกว่า
ก็เนี่ย จุดไฟได้ดีเลยท่านแบบนอนอยู่ในป่านะจุดไฟตามแบบกองไฟนะ
แค่นี้
แจ๋วเลยแหละ สะดวกด้วย
ข้าเองก็อยากเห็นเมืองข้างนอกเหมือนกัน
อยู่อยู่ไม่ห่างจากนี่นะท่านเดินไปประมาณ สี่ถึงห้ากิโลได้หรือว่าสามนี่แหละจำไม่ได้นะที่ผมเดินเข้ามา ไม่ไกลท่านแต่ ท่านไม่รู้ว่าท่านจะไปไหมแต่ก็ต้องรอดูกันก่อนเผื่อว่าท่านได้กลับเมืองของท่านใช่ไหมล่ะ ครับ
<coughs> เฮ้ย ข้ารู้สึกแปลกๆ
มีใครนินทาหรือเปล่า
ไม่รู้ ข้าคิดถึงเพื่อนข้าเหลือเกิน ข้า ควรทำยังไงดีให้ได้กลับไปไว
ควรทำไงหรอ ก็ต้องตามหาพระนั่นแหละ
งั้นข้าก็รอข้า ไม่รู้ว่า ทัพข้าเนี่ย จะพ่ายให้กับยะไข่หรือเปล่า
ก็ผมขอนะ ขอให้ชนะแล้วกัน ใช่ไหมท่าน
สยามเราแข็งแกร่งมาก
ครับ โอ้ ถ้ามีท่านเข้าไปอยู่ด้วยนี่ผมว่าน่าจะดีเลยใช่ไหม
แน่นอน ข้าเป็นแม่ทัพ
โอ้ใช่เหรอ
ทัพใหญ่ และข้าเองก็หลุดมาที่นี่
อืม
ทำให้ทัพข้าเนี่ย เบี่ยงเบนกันไปหมด
ครับ
ข้าเนี่ยมีหน้าที่คอยควบคุมทัพไม่ให้แตก
ครับ
คอยบอกทิศทางทัพ ทัพข้า ชื่อทัพพญาตาก
อ๋อเหรอ อืม ชื่อนี้คุ้นๆนะท่าน
ข้าคงหนีรอไม่ได้แล้วแหละ
ใช่ท่าน เดี๋ยวผมว่าน่าจะไปแล้วแหละท่าน
ข้าคงต้องไปหา ข้าต่อแล้วแหละ
โอเคครับท่าน เดี๋ยวผมช่วยตามหาพระนะนะ
ได้สิแล้วแต่
โอเคครับ
เจ้าชื่ออะไร
ผมเหรอ เรียกผมว่า ตั้ม ตั้มก็ได้ครับ ตั้มก็พอ
ตาม
ครับ
คนสมัยนี้ ชื่อแปลกๆ
ใช่ครับ แล้วเออ แล้วท่านชื่ออะไรอ่ะ
เอาไว้ข้าจะบอกเจ้าทีหลัง
อ๋อ ครับครับ ได้ครับ เดี๋ยวผมจะช่วยตามหานะท่านนะ
ได้เลยขอบใจเจ้ามาก
โอ้ ครับ ครับ
งั้นข้าขอตัวก่อน
ผมเหมือนกันครับ
โชคดีไอ้หนุ่ม
ครับท่าน ก็นั่นแหละทุกคน เขาใช่ไหมตามหาพระ เดี๋ยวผมจะ ลองช่วยเขาตามหาดูนะ หวังว่าจะเจอ ได้คุยกับเขานี่รู้สึกแบบ ยังไงไม่รู้นะทุกคน รู้สึกดีด้วยแหละ ก็คลิปนี้น่าจะไม่มีแล้วแหละ ผมจะ รีบกลับไปตามหา ไม่รู้จะตามหาเจอไหมพระ เพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยเจอนะป่าแถวบ้านผมอ่ะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน ท่านใดที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคน งั้นก็เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ